อุ๊ยมาครับกับ The Raid อีกแล้วตัวที่เราเล่นเป็นครั้งที่3นะ ด่านนี้เราพังจุกไปก่อน พังเร็วหน่อยเพื่อน ไปหาก่อนเลยแค่นั้น ไม่อยู่ ไม่อยู่ไปเครื่องนี้ดีกว่า ไม่อยู่แฮะ อยู่ไหนกันวะ <laughs> อยู่ไหนกันหมดเนี่ยเซอร์ ฮัลโหล ไม่ปั่นอยู่เครื่องนู้นครับ จ้าเอ๋สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อน อุ้ยแล้วตีเดียวติดพบค่ำเลย แล้วผมมาแล้วเอด้า เครื่องตอนนั้นไม่มีครับ เครื่องตรงนี้มีเสียดายจริง กระทืบไปก่อนครับ สตีฟ ตีก่อนเลยแค่นั้น สวัสดีครับ <laughs> เรามาอย่างเร็วไว ผมมาอย่าง The Flash เครื่องเฮ้ยตู้ ทำไมตู้มันโดนกั้นนะเมื่อกี้ตู้เราโดนกั้นนะ เห็นหน้าเฟอร์อุ้ย สตีฟมาแล้วเหรอ สตีฟมาแล้วเหรอเพื่อน ไปเลยไม่ไปไม่ไป วิ่งตามเสียงครับ เอาอะไรอะไรรีบไปเปล่า รีบไปหรือเปล่าเพื่อน โอเคมีคนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ มีคนอยู่ตรงนี้ ไปเลยแค่นั้น แล้วมาเลยครับ โอ้เชิงหนาเชิงหนาไม่โดดเชิงหนาไม่โดดแล้วโดดมาแล้วครับ แล้วอุ้มเลยแล้วจะวิ่งมาส่องส่องทำไม อยากส่องไฟเดี๋ยวจัดให้เพื่อน สตีฟ มีคนเสียงคน กระทืบแรงไปก่อนครับ ติดช่วงพบค่ำแล้ว เจ๊เอ๋ ไม่เป๊ะโอ้โหไม่โดนเหรอ ปั่นชิวเลยนะเพื่อน สตีฟ สตีฟปะวะเออสตีฟ แล้วเปเลยแค่นั้น แล้วสตีฟบอกสตีฟเปเลย โอ้แล้วมีทนทานมีทนทาน สตีฟ ไล่เลยครับ มันเป็นรอบ save มันยาวไป วิ่งตามเสียงเหมือนเดิมครับ เข้าทันหรือเปล่าแค่นั้นเพื่อน และจิ้มเลย และไม่ต้องมีศพครับ จะไม่มีศพใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราจะดูดกลืนเข้าไปยังไงล่ะ ปั่นชิวเลยเพื่อน ปั่นชิวเลย โอเคเครื่องนั้นเสร็จแล้วครับ น้องเฟิง น้องเฟิงหมิน พี่เห็นนะ โอ้ เห็นก็บ้าแล้ว ยังวิ่งอยู่รอบบ้านอยู่ครับ จ้าเอ๋เบบี <laughs> นี่ไง ตัวเรามัน โอ้ยแล้วเหลือเครื่องเดียวครับแบบนี้ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยไม่ดีเลย กระทืบแรงไว้ก่อน ฆ่าเลยแค่นั้น ลาล่าเข้าท้องครับผม โอเค มาปะ ไม่มา หรือว่าจะไปฝั่งนู้นวะ ก็ไม่ เครื่องนี้เหรอ ก็ไม่ โอเค ถือว่าเราโซนได้ดีครับ เสียงอะไรวะ ถือว่าเราโซนได้ดีเพราะว่า เราบีบให้มันมาอยู่3เครื่องนี้ครับ อ๋อไม่ใช่ โอ้โห เดี๋ยวขอขึ้นที่สูงมองหน่อยครับ โอเคเจอแล้ว น้องเฟิง น้องเฟิงหมิน แขวนดูออร่าหน่อยเพื่อน ที่ไม่เห็นออร่าอีกคนเลยครับ นั่นแน่นั่งอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะเพื่อน มาแล้ว ผมมาแล้วครับ จะ72ไง อุ้ย มันกั้น เราไปตู้ไม่ได้ อยากบล็อกเหรอ อยากบล็อกเหรอ อะไร อะไรเฟิง ล็อกทำไม หืม ล็อกทำไม ใครให้ล็อก หืม เฮ้ย ลุกไหมไม่ลุก ตีเลย เอด้าเราคุยกับเอด้าก่อนครับ อุ๊ยอย่าติด พาเพื่อนมาหาครับ ไม่ตบหัวไปดี โอเค เราได้เกินแค่3คนเองครับ <laughs> เราได้เกินไปแค่3คนเอง โอเคจบเกมแล้วก็ GG ไปครับ 34,000เองเหรอ อุ้ยโอ้โหเฟิงหมินเอา balance มาเดียว เซเบิล อันนี้ balance มองมาฮะ balance กับไดฮาร์ด เอาหมดกำลังมา2เลยเหรอหักมุมโยนไม้อะดรีนาลีนตีฟ จุติ6โอเคครับผม